วัสดีครับครูพละออนไลน์นะครับวันนี้ครับพานักเรียนทุกคนครับมารู้จักเกี่ยวกับระบบกระดูกนะครับระบบกระดูกเนี่ยจะประกอบไปด้วยกี่ประเภทและมีหน้าที่ทำอะไรเดี๋ยววันนี้เราไปทำความเข้าใจพร้อมกันเลยนะครับระบบกระดูกครับมีทั้งสิ้น206 ชิ้นนะครับมี206 ชิ้นจดไว้ครับจดไว้ มี206 ชิ้นเห็นไหมแล้วมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ1คือทำให้เกิดการเคลื่อนไหวครับกระดูกเนี่ยทำงานร่วมกันกับกล้ามเนื้อทำให้เกิดการเปลี่ยนตำแหน่งของร่างกาย หรือรักษาท่าทางตำแหน่งของร่างกายให้คงอยู่นั่นเองเช่นเราเวลาเราเดินอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้การทำงานร่วมกันใช่ไหมระหว่างกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อนะครับ2ครับค้ำจุนกระดูกเนี่ยค้ำจุนและเป็นที่ยึดเกาะของกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ3ป้องกันอันตรายกระดูกส่วนมากเนี่ยถูกจัดเรียงให้ไปล้อมรอบและป้องกันอันตรายแก่อวัยวะภายในที่อ่อนนุ่มนะครับลองจินตนาการดูถ้า เกี่ยวกับหัวใจของเรานะครับที่อยู่ข้างในใช่ไหมแล้วก็ปอด ตับอย่างเงี้ยลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กระเพาะอาหารใช่ไหมก็จะมีอะไรครับมีกระดูกเนี่ยคอยกั้นอยู่ใช่ไหมเพื่อ กันการกระแทกจากภายนอกนั่นเองนะครับ เราไปดูครับว่ากระดูกมีทั้งสิ้นเนี่ย2ประเภทนะครับ2ประเภท ทั้งสิ้นเนี่ยมี2ประเภทนะประกอบไปด้วย1คือกระดูกแกนและ2คือกระดูกระยางนะครับกระดูกแกนคือเห็นไหมสีแดงๆเห็นไหม เนี่ยกระดูกแกนเห็นไหมนี่ก็คือกระดูกแกนก็คืออยู่แกนกลางของลำตัวกระดูกระยางนะครับกระดูกระยาง เนี่ยเห็นไหมกระดูกระยางเป็นส่วนของแขนขาเห็นไหมที่เป็นสีแดงๆเห็นไหมครับ เนี่ย นี่คือกระดูกระยางนะครับไปดูกระดูกแกนครับว่ามีหน้าที่ทำอะไรและมีกี่ชิ้นนะครับกระดูกแกนครับมีทั้งสิ้น80ชิ้นนะครับ80ชิ้น ซึ่งวางตัวในแนวแกนกลางของลำตัวนั่นเองนะครับประกอบไปด้วย กะโหลกศีรษะ22ชิ้นกระดูกหู6ชิ้นครับกระดูกโคนลิ้น1ชิ้นกระดูกสันหลัง26ชิ้นกระดูกซี่โครง24ชิ้นกระดูกอกแล้วก็มี1ชิ้นนะครับกระดูกอกนะครับ นี่ก็คือ80ชิ้นนะก็คือกระดูกแกนต่อไปครับไปดูกระดูกระยางกระดูกระยางมีทั้งสิ้น126ชิ้นนะครับมี126ชิ้น ทำหน้าที่อะไรครับซึ่งจะอยู่ในส่วนของแขนขาของร่างกายเพื่อช่วยในการอะไรการเคลื่อนไหวใช่ไหมเพราะฉะนั้นกระดูกระยางก็จะมีหน้าที่ช่วยในการเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นกระดูกระยางก็จะทำงานร่วมกันกับกล้ามเนื้อเพื่อเกิดการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับประกอบไปด้วย กระดูกส่วนไหล่ครับมี4ชิ้น กระดูกแขนมี6ชิ้นกระดูกมือมี54ชิ้นกระดูกเชิงกรานมี2ชิ้นกระดูกขามี8ชิ้นกระดูกเท้ามี52ชิ้นนะครับรวมกับ กระดูกแกน กระดูกแกนมีทั้งสิ้น80ชิ้นถูกไหมคราวนี้เท่ากับเป็น 206 ชิ้นนั่นเองนะครับกระดูกทั้งหมดอ่ะนี่ก็คือเกี่ยวกับสรุประบบกระดูกให้กับนักเรียนทุกคนรู้นะครับว่ากระดูกเนี่ยมันมีกี่ชิ้นและแต่ละชิ้นมันเป็นยังไงนะครับอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในเรื่องหน้านะครับสวัสดีครับ